นี่ครับพี่น้องเจอแล้ว เห็ดละโงกดง นี่ครับเอา จุ่มงามๆเลยพี่น้อง สุดยอดครับเก็บน้ำกันครับ เห็ดไข่ พี่น้อง สามดอกสวยๆ นี่ครับพี่น้องละโงกขาวโอ้ย หามาตั้งโดนแล้วพี่น้องนี่ ก็สิเจอ สองจูมครับ สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับสู่ช่องบาวฟรีสไตล์เก่าครับมื้อนี้ มาเก็บเห็ดพี่น้อง เปิดฉากมองนี้เลยครับพอเห็ดแล้ว เดี๋ยวใส่เบิ้งเห็ดกันพี่น้อง เก็บน้ำกันครับมื้อนี้ ใจรักใจรักฝนกระตก มาเก็บเลยพี่น้องไม่ต้องเบาหลายครับ ดอกแรกแหกหมาน เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ เห็ดผมนี่แหละครับเห็ดเขาไข่อู้ ถือฝน ถือฝนครับพี่น้อง โอ้เสียดายแต่ก็ได้อยู่พี่น้องยังแข็งอยู่ นี่ครับ สองดอกมันหมาน นี่พี่น้องบรรยากาศป่าครับประมาณนี้หลังจากที่ฝนตก ชุ่มฉ่ำพี่น้อง ประมาณนี้ครับป่า นี่ครับพี่น้องเห็ดไข่หนึ่งดอก สีสวย นี่ครับ ไปพี่น้อง เห็ดผึ่งเหลืองพี่น้องดอกหนึ่งครับ นี่ เรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆใจรักครับพี่น้อง เห็ดไข่สองจูมพี่น้อง นี่ครับจูมกำลังพอดีพี่น้อง จูมกำลังพอปนเลยครับ เรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆครับ หลังฝนตกบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องก็จืนๆเนี่ย เห็ดไข่พี่น้องเห็ดเขาไข่ครับ สองดอก ฝนตกใหม่ๆพี่น้องก็สิ <coughs> ถึกฝนสิละ นี่ขาไว้ต่อ นี่ครับพี่น้อง เก็บน้ำกันเด้อพี่น้องคนมักเก็บเห็ดครับ มาเก็บน้ำกันครับ นี่เลยพี่น้อง 3-4 จุ่มพี่น้องนี่ 1 2นี่ครับ 3 จุ่มอุ้ย นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ มันหมานพี่น้อง มีแต่เห็ดไข่ครับป้านี่มองนี่เป็นมองเห็ดไข่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้หลายดอกอยู่ ตึกฝนพี่น้อง เพื่อนเห็ดหนางัวพี่น้อง นี่ครับ เห็ดหนางัว โอ้ตึกฝน นี่ หลายดอกโอ้ หลายดอกพี่น้องนี่ มันหมานครับพี่น้องมันหมาน ได้แกงแล้วพี่น้องไปต่อครับ เห็ดไข่พี่น้องนี่ เห็ดผมนี่แหละครับพี่น้อง ดอกหนึ่งโอ้ถึกฝนพี่น้อง เจ้าดอกแข็งดิ ไปครับ ไข่ พี่น้อง 3 ดอกสวยๆ นี่ ไปครับพี่น้องเรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆ นี่ครับพี่น้อง 3 ดอกงามๆเลยครับนี่ เห็ดหนางัวพี่น้องเอิ้นเห็ดหนางัวเอ้ย บ่แม่น เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ เห็ดผมนี่แหละครับนี่ มันถืกฝนพี่น้องเสียดายมันถืกฝน มันเศร้าฝนตกจังแห้งเลย ใจรักพี่น้องก็ต้องมาครับ เริ่มหลายแล้วพี่น้องเริ่มหลายแล้วครับ นี่พี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดหนางัวครับตัวนี้ นี่ เห็ดหนางัวครับ คล้ายๆเห็ดเขาไข่เลยพี่น้องแต่ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล จุ่มหน่อย อันนี้มันถือฝนครับมันเลยเบิ่งคือจังเห็ดเขาไข่ คล้ายๆกันพี่น้องตระกูลเดียวกันครับ นี่ครับพี่น้องเจอแล้ว เห็ดละโงกดง นี่ครับเอา จุ่มงามๆเลยพี่น้อง สุดยอดครับเก็บน้ำกันครับ นี่ เห็ดละโงกดง เห็ดละโงกดง นี่ สวยงามพี่น้อง นี่ครับพี่น้องละโงกขาวโอ้ย หามาตั้งโดนแล้วพี่น้องนี่ ก็สิเจอ สองจูมครับ สวยๆ เก็บน้ำกันด้วยพี่น้อง นี่ครับนี่จูมหนึ่ง เจอแล้วเจอมองมาแล้ว นี่สองจุ่มงามๆครับพี่น้องเอ้ย เรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆครับ เอาละครับพี่น้อง เรียบร้อยครับมาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง นี่ครับผลงาน หลายบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาได้เห็ดละโงกสามจูมช่วงท้ายพี่น้องมีแต่เห็ดเขาไข่ กับเห็ดหนางงัวพี่น้อง เอาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง มากับหนาเพิ่นไปแล้วไปรออยู่รถ จังไดก็ ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับหมานไผหมานมันพี่น้อง เรื่องหากินเนาะ นี่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง พอมีแห้งสู่งานต่ออยู่ครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบกินเห็ดเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง จังไดก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์และก็รับชมคลิปช่องบ่าวฟรีสไตล์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ไป